พลิกชีวิตด้วยบุญกฐิน ตอน รางวัลแด่ยอดนักสู้
เดินเหินเลื่อนลอย ดังในพิมานบนสวงสวรรค์
โอ้อัศจรรย์ กฐินพระผู้ปราบ
เป็นครั้งแรก มันเป็นความสุขที่สุดของชีวิต ที่คนจนคนหนึ่งอย่างเราเนี่ยมันมีโอกาส แล้วพี่เขาบอกว่าเนี่ย ถ้าใครได้ไปเดินตรงนี้นะ ผังรวยจะเกิดขึ้น มันเหมือนกับว่า ไอ้ที่เราลำบากมาเนี่ยตลอดชีวิตของเราเนี่ย เริ่มรับจ้างตั้งแต่อายุ13มาจนทุกวันเนี้ย จนมาเจอวัดก็อายุ31 ปีแล้วค่ะ31 ปี มันไม่เคยมีวันไหนที่เรามีความสุข แต่วันนั้นพอเราเดินแล้วเราอุ้มพระไตรเนี่ย มันเหมือนกับเราเดินแล้วเราลอยได้เรามีความรู้สึกแบบตัวมันเบามันมีความสุขแล้วมัน คือสองฝั่งอะมีคนคอยปรบมือให้เราอะมันเหมือนเราเป็นอะไรที่แบบเหมือนนางฟ้าที่มันเดินไปก็ว่าได้ในความรู้สึกของคนที่เราไม่เคย ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้เลยอะค่ะ
เสียงโมทนา มนุษย์เทวา ยกมือพนม
เสียงกล่าวบรรยายด้วยความปลื้มปีติใจของกัลยาณมิตรลลิตา มณีโชติหรือคุณปุ๊ก อดีตเด็กน้อยจากครอบครัวชาวนาที่ยากจน แห่งอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ที่หนีออกจากบ้านเข้ามาหางานทำในเมืองกรุง เพราะทนความยากจนไม่ไหว ตั้งแต่อายุ 13 ปี เธอทำงานทุกอย่างที่คนจ้าง ตั้งแต่เป็นพนักงานในร้านอาหาร ค่าจ้างวันละ 20 บาท จนมาเป็นแคดดี้ประจำสนามกอล์ฟ ต้องทนกับความยากลำบากกระทั่งอายุได้ 37 ปี
เป็นลูกจ้างร้านอาหารวันละ20 บาท ลำบากมากค่ะต้องตื่นตี 3นอน4 ทุ่มเพื่อแลกกับเงินวันละ20 บาท เพราะเราเป็นเด็กตัวเล็กๆซึ่งเฒ่าแก่เขาก็เอามาอยู่ด้วย ก็เหมือนกับว่าทำงานแบบเด็กยังไม่ใช่ผู้ใหญ่ใช่ไหมเขาก็ให้แค่วันละ20 บาทก็อยู่มาตั้ง5 ปีอะค่ะ ทำงานแคดดี้ตั้งแต่พ.ศ. 42 อายุ23 ปี ทำมาจน37 ปี เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเราคืออาชีพแคดดี้มันก็เหมือนงานกรรมกรนะคะ เราต้องลากถุงกอล์ฟหนักถึง 20-30 กิโลซึ่งเราเป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะแต่ก็ลากเพราะว่ามันเป็นอาชีพเดียวที่มันมีรายได้สูงหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้อย่างเราใช่ไหมคะ แล้วก็ สิ่งที่เราจะต้องอดทนมากๆคือบางครั้งเนี่ยลูกค้าก็ คือคนรวยนะค่อนข้างจะ มีอารมณ์สูง IQ สูงเนี่ยเราก็เหมือน ถ้าจะเปรียบเทียบเราก็เหมือนทาสอะ เหมือนทาสที่ต้องรับใช้ เขาสั่งให้ทำอะไรเราก็ต้องทำในเวลาที่เราจะต้องปฏิบัติหน้าที่
ระหว่างที่คุณลลิตาทำงานเป็นแคดดี้ประจำอยู่ที่สนามกอล์ฟ ได้มีเพื่อนกัลยาณมิตรชักชวนเธอมาทำบุญที่วัดพระธรรมกาย ด้วยในเวลานั้นเธอและครอบครัวกำลังประสบปัญหาอย่างมากมาย ทั้งด้านการเงินไม่พอใช้ เพราะเธอต้องเลี้ยงดูสามีที่ป่วยอัมพาตและลูกน้อยอีกหนึ่งคน เธอจึงตัดสินใจติดตามเพื่อนกัลยาณมิตรเข้ามาทำบุญที่วัดพระธรรมกาย และตั้งแต่นั้นมาชีวิตของเธอและครอบครัวก็เริ่มเปลี่ยนไป
ทีนี้ว่าพอ หัวหน้าครอบครัว ป่วยก็ไม่สามารถทำงานได้รายได้ของเรา ไม่มี เราซึ่งเป็นแม่เป็นภรรยาเนี่ยก็ต้อง ออกทำหน้าที่นั้นเองค่ะ แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะใช้จ่าย ในแต่ละวันนะคะก็ค่อนข้างมีความทุกข์หนักในช่วงนั้นนะคะ พอดีว่าเพื่อนมาชวนไปก็เลยได้ไปแต่การไปเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า คนที่ไม่มีหนทาง ไปเพราะว่าไม่รู้จะไปไหน แต่ว่ามันก็มีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะ ได้ก้าวไปวัดพระธรรมกายวันที่17มีนา ปี50นะคะมันเหมือนกับว่าเป็นจุดเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลย เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนการกระทำ เปลี่ยนใจที่มันเคยขุ่นเคยทุกข์ก็เป็นคนที่ปล่อยวางได้ ผู้นำบุญพาขึ้นพนาวัดอะค่ะ พอไปเนี่ยเราได้รู้ว่าหลวงปู่เป็นใครหลวงพ่อเป็นใครคุณยายเป็นใคร พอลงจากพนาวัดเชื่อไหมคะว่า พอลงมาปุ๊บเนี่ย เราลงมาแล้วเราจัดรถเลย เอาคนไป มีได้คนครั้งแรกที่จัดรถนะคะ29คน ดีใจมากเลยเพราะว่าหนึ่งเรายังไม่มีข้อมูลจากวัดเลย ก็อาศัยเปิดซีดีไป เป็นครั้งแรกที่มีความรู้สึกว่า ชีวิตของตัวเองเนี่ยมันหลุดพ้นจากความทุกข์ตรงที่ว่า เราให้เป็นแล้ว การที่เรามาจัดรถเนี่ยเรา มันเหมือนกับว่าพอเรามาจัดรถเนี่ย เรามีรอยยิ้มให้กับคน29คนใช่ไหมคะเรามีความรู้สึกว่า เราอยากให้เขาอะมาเข้าใจมาอย่างที่เราเข้าใจในวันนี้ไง แล้วพอปี52น่าจะเป็นกฐินอาคาร100 ปีคุณยายใช่ไหมคะครั้งแรก เห็นเขาติดโบ ก็อยากติดไอ้เรื่องติดโบเนี่ยเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เข้าวัดว่ามันสวยนะมันสง่างาม ก็เลยอธิษฐานกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ว่า คือลูกอะอยากเป็นอย่างเงี้ยอยากสวยแบบเนี้ย ในชีวิตของลูกเนี่ยก็ยากจนมากลำบากมาก แต่ลูกสักครั้งหนึ่งลูกอยากสวยแบบนี้แล้วพอดีแบบว่า ต้องขอบคุณพี่ผู้ประสานงานนะคะพี่ลุงพี่จุ๋มเนี่ย โทรศัพท์มาบอกว่า เนี่ยมันมีค้อนอยู่อันนึงแล้วมีโบอยู่อันนึง บอกว่า ปุ๊กอยากติดไหม มันเหมือนกับมันพูดตลก มันตรงใจเรามากเลยว่า เราอยากติด แล้วสรุปเราก็เดินไปเอาค่ะ ใจคือมันอยากเข้าไป คือความรู้สึกคือเรารู้แล้วว่าคุณยาย เป็นใครใช่ไหมคะเราอยากมีส่วน กับคุณยาย ปีนั้น พี่เขาบอกว่าเนี่ยทำหน้าที่200,000เองเพราะว่าพี่เขาก็รู้ว่าเราไม่มีเงิน สรุปแล้วเราไปทำหน้าที่ได้ประมาณ M หนึ่ง ได้ M หนึ่ง เป็นครั้งแรกที่เราเริ่มทำหน้าที่ชวนคนมา แล้วเราครั้งแรกที่เราทำเอ็มเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า แล้วพี่ผู้สานงานเขาเมตตานะคะ ให้เราไปเดินบนพรมแดง นะแต่ก่อนเราไปวัดเนี่ยเราก็คิดเสมอเลยว่า เราไม่มีเงินเราคงไม่มีโอกาสได้เดินแต่ว่ามันไม่จริงตรงที่ว่า เราเองเนี่ยเราก็ยังลำบากอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นคือ คนลำบากอย่างเราคนไม่มีเงินอย่างเราแต่เราทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้คือการออกไปทำหน้าที่เอากายของเราเนี่ยออกไปชวนคนทุกงานบุญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย พี่ปุ๊กทำไปมีความรู้สึกเหมือนกับว่าแบบ มันไม่เพียงพอหรอกกับสิ่งที่หลวงพ่อสอน กับชีวิตใหม่ที่เราได้รับจริงๆอยากให้ผู้ทำบุญทั่วโลกทุกท่านนะคะ คือรักษาความต่อเนื่องในการสร้างบารมีแล้วโดยเฉพาะกฐินนะคะเป็นบุญใหญ่มาก อานุภาพของกฐินเนี่ยมีจริงจากเด็กคนหนึ่งที่มาแบบไม่มีการศึกษาไม่มีความรู้ไม่มีต้นทุนอะไรมาเลยไม่มีอะไรเลยมีแต่บุญที่บุญเท่านั้นชีวิตทุกวันนี้สำเร็จด้วยบุญหมดเลยค่ะได้ทุกอย่างด้วยบุญหมดเลยโดยที่เราลุยมาหนึ่งสมองสองมือตลอดชีวิตเนี่ย มันล้มเหลวมาตลอดเลย แต่ทุกวันนี้พลังมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นความสำเร็จมันเริ่มมาหาเรามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยค่ะเหตุจากการที่เราทุ่มเทจากการทำหน้าที่มาตลอด8 ปีที่ผ่านมาค่ะก็โมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ
ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันของคุณลลิตาและครอบครัว วันนี้ชีวิตของเธอมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ สามีหายจากโรคร้ายมีทั้งบ้านรถเป็นของตัวเอง และยังเป็นเจ้าของร้านกาแฟถึง3ร้าน ร้านนมสดอีก1ร้านซึ่งขายดีมาก และกำลังจะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นมสด ทุกสิ่งเกิดขึ้นจากความศรัทธาอันแรงกล้าที่มีต่อครูบาอาจารย์ และที่ขาดไม่ได้คือ อานุภาพจากบุญกฐินที่พลิกชีวิตของคุณลลิตาและครอบครัวให้พบกับความรุ่งเรืองและมีความสุขอย่างแท้จริง
สิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปอง อย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองโอ้เธอ